พอเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน แม้แต่คนใกล้ตัวแล้วก็แม้แต่คนในวงก็ไม่มีใครรู้พี่น้องครับ มันเกิดอะไรขึ้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแน่ ในเรื่องที่บอสโจไม่เคยบอกใครมาก่อนเนี่ย วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืม
ก่อนอื่นนะครับสาวไอเราก็ขออนุญาตเนาะก่อนที่จะเข้าข่าวข่าวนี้นะครับ ขออัปเดตงานก่อนเนาะแล้วก็อัปเดตภาพยนตร์เรื่องคายอ้อก่อนครับอ่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ก็มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยพี่น้องครับ รับรองเลยว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้พวกเราเนี่ย คุ้มกับค่าบัตรที่เข้าไปรับชมแน่นอน อืมดูหนึ่งรอบอาจจะไม่พอมันอินออกมา
อืม ถูก
สองรอบสามรอบแน่นอนและผมเชื่อมั่นแน่นอนเลยว่าหนังเรื่องนี้ครับ
ใช่
จะต้องสร้าง เขาเรียกว่าสร้างซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่ พระเอก
อืม
นางเอกหลายร้อยล้านหรือพันล้านขึ้นมาแน่นอน และจะต้องมีคนที่โดดเด่นขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับ
อืม
และก็เป็นหนังที่ทำให้พวกเราเนี่ยภูมิใจแน่นอนนะ ในในในฐานะ Fc แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องครับ
อืม จ้ะ
ก็นั่นแหละอะ
อืม
ไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องครับพี่น้องครับ คมชัดลึกอวอร์ดโค้งสุดท้ายจริง ๆวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้องครับ
อ่า
วันสุดท้ายจะปิดโหวตเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ
อ๋อ วันนี้นะคะ
ก็ฝาก Fc แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอย่าลืมนะครับผมผลักดันผลักดันอีหลานะครับให้น้อง
อืม
ไปคว้ารางวัลนี้มาให้ได้ จะเรียกว่าเป็นการ
อืม
ครองแชมป์อีกหนึ่งปีไหมก็ไม่ใช่ เพราะว่าปีปีที่แล้วปีก่อนนู้นกับปีนี้มันคนละรางวัลกัน อันนั้นเป็นประเภทขวัญใจมหาชนในงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดแต่ครั้งนี้เป็นรางวัลใหญ่คมชัดลึกอวอร์ดที่เขาเอาทุกสาขาเนี่ยมารวมกัน
อ่า จากคนละสาขา
และก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะยากมากขึ้นหินมากขึ้น แต่ก็เรามั่นใจใน Fc แฟนคลับของน้องอุ๋งอิง มั่นใจใน Fc พลังเงียบ มั่นใจในแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าทุกคนเนี่ยจะผลักดันน้องให้ไปถึงฝันแน่นอนครับอ่ะสาวไอมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ายังไม่อัปเดตผลงานวันนี้เลยบาบาโจ้
เอาเอาเอางานนี้วันงานวันนี้งานวันนี้งานวันนี้นะครับ
ไว้วันนี้ก่อนอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะสาวไองานนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า จ้ะ
สาวน้อย
วันนี้นะคะ
และงานวันที่สี่นะครับวันที่สี่พฤษภาคมนะครับ
มาถึงประเด็น จ้ะ
อยู่ที่วัดชัยศรีอยู่ที่บ้านดงเค็งนะครับตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ ก็คือเป็นการกลับจาก on tour กทม ก็กลับสู่อีสาน
อ่า
อ่าก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
อ่า
วันที่สี่พฤษภาคมเนาะอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับอ่ะและล่าสุดสาวไอมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบอสโจยมนินทร์โพสต์แบบนี้
ล่าสุด
มีเรื่องอะไรที่
อืม ซึ่งเราเองก็สงสัยอะคือแบบบอสโจได้โพสต์แบบนี้ทุกคนขาซึ่งบอสโจบอกเอาไว้แบบนี้นะ
จะมาเผย ครับ
ผ่าน Facebook หนุ่มโจโยมานินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังได้ไง
อือฮึ อืม
เรื่องแบบนี้มีจริงเหรอ
อือฮึ
เออผมบอกเลยคุณไม่เคยฟังที่ไหน
อืม
และผมไม่เคยพูดที่ใดมาก่อนแม้แต่คนในวงไม่เคยรู้เรื่องนี้ประสบการณ์ตรงเรื่องจริงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับหลายๆเหตุการณ์แม้กระทั่งเรื่องของน้องอุ๋งอิง
อือฮึ ฮะ เกี่ยวกับอีหล่าด้วยเหรอ แล้วก็เกี่ยวกับคนในวง เกิดขึ้นในวง
อ่า
อ่ะ แสดงว่าหลายเรื่องอยู่นะ
หลายเรื่อง
แต่ต้องเป็นเรื่องที่มันพูด บอสโจพูดไม่ได้ คำว่าพูดไม่ได้เนี่ย ก็มีหลายกรณี ก็มีหลายแบบ เข้าใจไหม
อ่า
พูดไม่ได้นะตอนนั้นอาจจะเป็นการพูดไปแล้วคนอาจจะยังไม่เชื่อ หรือพูดไม่ได้เพราะว่า
อ่า
พูดไปมันอาจจะยังไงอะ โดนมองในอีกแบบนึง หรือพูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องสำคัญจริงๆ
ถูกต้อง
มันพูดไม่ได้เนี่ย พูดไม่ได้มันมีหลายเรื่องไง หรือพูดไม่ได้เพราะว่าพูดไปแล้วบางสิ่งบางอย่างมันจะเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เอาแล้วยังไง
อืม
ยังไงต่อซิ
ทีนี้ทุกคนค่ะเรื่องที่บอสโจโยมานินนะคะได้บอกไว้เมื่อกี้ว่าเป็นเรื่องที่คือเกิดขึ้นอ่ะมันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะอันดับแรกเนาะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม อ้าว
แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วก็เก็บไว้ในใจไม่เคยบอกใครสักคนเลยไม่บอกคนในวงเนาะแล้วเรื่องเนี้ยมันก็เกิดกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะ
อือฮึ อืม
แต่เรื่องเนี้ยบอสโจจะเผยให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ผมจะเล่าในรายการ The Ghost
อือฮึ
ที่แรกสัมภาษณ์สดๆ โดยพิธีกรดังระดับประเทศพี่แจ็คเริ่มสามทุ่มทุกคนค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือยังไม่เล่าวันนี้ ใช่ไหม
ยังไม่เล่าวันนี้
ก็คือรับรู้พร้อมกันทั่วประเทศเลย คือไม่ ไม่มีใครที่จะสามารถโทรไปถามหลังไมค์ก่อนได้เลย ไม่ได้ รอฟังพร้อมกันในวันนั้นเลย
ไม่ได้
รับรองว่าคุณจะต้องอึ้ง ต้องทึ่งในเรื่องเรื่องนี้แน่นอน ไม่ ไม่ ถ้าไม่สำคัญจริง บอสโจไม่ออกมาโพสต์แบบนี้ แสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ แทบ
บาวโจรู้ไหม
เดาไม่ออกจริงๆ เลยอะ
The Ghost เนี่ย The Ghost เนี่ยบาวโจรายการ The Ghost เนี่ยมันเป็นรายการดังมากเลยนะ
อ๋อ โอ้ยสาวอาย ใช่ใช่รู้อยู่ เราเคยฟังอยู่ เราก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน
เออ
แต่ว่า อ๋อโอเค มันค่ำมากแล้วตอนนี้เราไปฟังพร้อมกันดีกว่าวันที่ สิบสอง กรกฎาคมดีกว่าเนาะ เนาะตามที่เราอ่านนี่คือเที่ยงคืนเนาะ
เออ ขนลุกอันนี้เรื่องนึงนี่เรื่องนึงคือ
อือฮึยังไง
หลังจากนั้นนะคะบอสโจโพสต์นี้ออกไปยังมีการโพสต์ต่ออีกโพสต์หนึ่งนะบอกว่าผมเนี่ยยังอึ้งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงได้ยังไงในเวลานั้นผมไม่สามารถพูดได้พูดให้ใครฟังได้แม้กระทั่งแม่แท้ๆของผมย่าสุภาพก็ยังไม่ได้เคยเล่าให้ฟังนะ
อืม ครับ อือฮึ อุ้ยขนลุกแทนอ่ะขนลุกจริงๆ คือพี่น้อง
ผมจะขอจ้ะ ยังไงต่อบอโจ้อะ
พี่น้อง มันต้องเป็นเรื่องที่ ที่เราคาดไม่ถึงแน่นอนอ่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่เล่าตอนนี้ไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามัน
อืม
มันมืด <laughs> ไหม ถ้าไปเล่าในรายการเดอะโกสก็ต้องเป็นเรื่องอะไรที่มันต้อง แต่มันเดาไม่ออกหรอกพี่น้องครับ
ลี้ลับนิดนึงอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้
อ่ะก็คืออ่ะไม่รู้นะแต่สิ่งที่สาวไอเดาเนาะอันนี้อันนี้ก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องเป็นยังไงแต่แค่ถ้าวิเคราะห์จากรายการเนี้ย
อืม
รายการ The Ghost ส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ลี้ลับ
ความเหลือเชื่อความน่าเหลือเชื่อความลี้ลับใช่
อืม
ถูกต้องแต่มันจะเป็นในทิศทางไหนเราไม่รู้เรารอฟังพร้อมกันทั่วประเทศวันที่สิบสองนะคะ
อืม เอา
กรกฎาคม
พี่น้องตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า
พร้อมกันทั่วประเทศ
ผม อ่า เขาเอ่ยยังกับสาวไอ เราเริ่มรู้สึกเราเข้าข่าวมาถึงณตอนเนี้ย เราเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> คอยเสียใจไปเบิ่งคลิปได้ส่องคอยเด้อคอยนั่งทั้งนอกผู้เดียวเจ้าไอ กลางหมู่บ้านที่ไม่มีคนเลย
อ๋อเจ้ายังอยู่นอกผู้เดียวมันว่าเบ้าโจ้ข่อยเคยเด้อนั่งอยู่ของนอกผู้เดียวเด้
ใช่ หมู่บ้านนี้ไม่มีคนเลย
โอเคเข้าใจ
ฉันยังอยู่คนเดียว ทั้งหมู่บ้าน
เออ เออ
เพราะเออเพราะว่ามันเป็นเหมือนว่ารีสอร์ทเก่าๆสาวไอรีสอร์ทที่แบบว่าปล่อยร้างมาแล้ว
อืม
แล้วก็ เรามาขอเขาเช่า ซันเดย์เพื่อที่จะเอาบรรยากาศที่มันแบบกลางวันบรรยากาศดีมาก
อืมอืม
แต่กลางคืนอ่ะ ไม่มีใครพักอยู่ที่นี่ อ้าววะเนี่ยสิเขาเดอะโกยก่อนเพิ่นแล้วว่าได้พี่น้องครับ
อืม
สิบสอง กรกฎาคมนะครับผมรับฟังเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ ที่รายการ The Ghost Radio ใช่ไหม เวลาสามทุ่มนะครับ
ใช่
พี่น้องครับไปฟังเรื่องนี้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องที่บอสโจอยากจะพูดบอสโจพูดไม่ได้ในตอนนั้น แต่ตอนนี้บอสโจพร้อมแล้วที่จะพูดให้ทุกคนฟังพร้อมกันทั่วประเทศนะครับผมเป็นเรื่องที่รับรองว่าฟังแล้วต้องตกใจแน่นอนแหละเราเราคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับผมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ รับชมพร้อมกันทั่วประเทศครับ
อืม
แล้วก็วันนี้พี่น้องครับวันนี้ อย่าลืมโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นการโหวตครั้งสุดท้ายนะครับ การโหวตก็มีหลายวิธีทั้งโหวตฟรี สาม ช่องทาง แล้วก็โหวตแบบสมทบทุนก็ได้ เขาบอกว่าจะ อ่านำรางวัลส่วนหนึ่งนะครับ ไปมอบให้กับ สภากาชาดไทยพี่น้องครับ เพื่อจัดซื้อจัดสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจรนะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ และก็ปิดโหวตเนี่ยเที่ยงคืนของวันที่สี่
อืม
จะปิดโหวตในเที่ยงคืนของวันนี้ก็คือวันที่สี่
อ่า
พฤษภาคมนะครับ วันที่จะข้ามไปวันที่ห้าน่ะเนาะก็คือปิดโหวตนะ
จ้ะ
ปิดโหวตก็คือ
จ้ะ
ห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่สี่ เม- อ่า พฤษภาคม และจะประกาศผลโหวตพร้อมกัน
เรียบร้อย บ่าวโจ
ยังยังไม่ใช่วันนี้ และจะประกาศผลโหวตพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้นะเออใช่ใช่
ในวันที่สิบสี่
อืม
พฤษภาคม
อืม
ที่ True Icon Hall ไอคอนสยามพี่น้องครับอ่ะ
อืม อ่า
เราก็ส่งไปให้เต็มที่ก่อนแล้วเราจะมั่นใจแล้วเราจะลุ้นมาลุ้นพร้อมๆกันว่าใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลนี้ไปครอง อ่ะ
จ้ะ
ครับ อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับ
สำหรับวันนี้
ทั้งสาวไอช่องมาหมอลำนิวเนาะบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ